บุระภารสมิงพระพุทธกุณังบุระภารสมิงพระธรรมมตังบุระภารสมิงพระสังฆานังทุกขโรขะพายังวิวันใจเยสปพทุสพพโสสพพโรสปภไหสพะครอเสนียจันไร วิวันใจสัมปะนาสัมภะลาพัง พรปรบุลทกุนังอากานิรสามิประทับม,มิตังอากานิรสามิประสังขานังตุกขโรขพยังวิวันชัยเยสัพาดูสัพาโศกสัพาโรคสัพาไปสาพากลอนสันิยจันไร วิวันณชัยเยสัมปธานังสัมปะลาภังภวันตุมีพระคันตุ สุรักันตุทักษิณราสมีมิพระบุญทักุกนางทักษิณราสมิปพระธรรมมีตังทักษิณราสมิปพระสังฆานังทุกขโรกขพยังวิวันชัยเยสัพพทุกสพพโสสปพโรคสพพภัยสปเคราะห์สนียดจันไร วิวันชัยิสัมภะนังสัมภาราภังภวันตุมีรักันตุสุรักันตุอรั Dewrasamin rahund tapunang ora diurasamin pratame tang ora diurasamin prasangkana tukar kawayang วิวันใยเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพสพเคราะห์เสนีย์จไรยวิวันใยเยสัมภะ,ะนางสัมภะลาภังภวันตุม ระคันโตสุระคันตตปัญจิมพระสามิงพระพุทธกุนันปัญจิมพระสมิงพระธรรมีธรรมปัญจิมพระสามิงพระสังฆานังทุกขโรขาภยัง วิวันณชัย,ยสัพพะทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพะคราชะเสนียดจันไรวิวันณชัยยสัมปะทนานสัมปะลาภังตะวันตูมีราคันตูสุราคันตู พายัมรสามิงพระพุทธกุณังพายัมรสามิงพระธรรมมตังพายัมรสามิงพระสังฆานังบุกาโรคระัยยังวิวันชัยเยสัพพทุกส,ะะสกัพพโสกสัพพโรคสะะัพพภัยสัพพะครอ้อสะเนียจันไร วิวันชัยสัมพันธงสัมภาหังภวันตุเมรักันตุสุรักันตุอดอนรสมิพระพุทธกุณังอดอนรสมิประธรรมมตังอดอนรามิประสังขานั กโรกภัยังวิวันชัยเยสาทุสสพโสกสัพพโรคสสะปภัยสัะพรเสนียันไรวิวันชัยเยสัมภะ,ะนางสัมภะลาภังภวันตูมีประคันตุจุระคันตุ